ข้อห้า เจ็ดร้อยจุดห้าห้า ให้เขียนทศนิยมอื่นให้เท่ากับทศนิยมที่กำหนด จำนวนที่โจทย์ให้มา เจ็ดร้อยจุดห้าห้า เขียนไว้เหมือนเดิมก่อนเลยค่ะ เจ็ดร้อยจุดห้าห้า โจทย์ให้เขียนทศนิยมอื่นให้เท่ากับทศนิยมที่กำหนด เราจะเติมศูนย์ต่อท้ายนะคะ เติมหลังจุดทศนิยมไปนะคะ จะเติมกี่ตัวก็ได้ที่เป็นเลขศูนย์ ที่จะให้ดูนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ สามารถตอบแตกต่างจากนี้ได้ค่ะ เติมศูนย์ ข้อห้า เจ็ดร้อยจุดห้าห้า เท่ากับ เจ็ดร้อยจุดห้าห้าศูนย์ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.